โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร
ทุ่งค่ายพร้อม
พร้อม
ทุ่งค่ายพร้อม
พร้อม โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธี เป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เรานั้นเข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสรันพัฒน์แก้วมณีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสุวรินทร์สุขกลางค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงประภาพรทองบริสุทธิ์ค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงพิชยธิดาศรีสงครามค่ะ
พวกเราขอนำเสนอ ผลิตภัณฑ์จากสารเส้นใยด้วยใจสุจริต
โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายของเราตั้งอยู่ในชุมชนที่เป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบท ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และมีการจับจ่ายซื้อของกันเป็นชีวิตประจำวัน และยังมีการใช้ถุงพลาสติกในการซื้อของในตลาด ร้านค้าและร้านน้ำดิฉันและเพื่อนๆเล็งเห็นว่าเราควรมีภาชนะที่ใช้ซ้ำได้ เพื่อลดขยะภายในชุมชน และลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยค่ะ ดิฉันและเพื่อนๆสนใจที่จะจัดทำภาชนะใส่แก้วน้ำและกระเป๋าใส่ของค่ะ โดยมีคุณครูมายุรินทร์อัคยมาศเป็นคนในชุมชน ซึ่งเป็นผู้มีความรู้เกี่ยวกับการจักสานค่ะ นอกจากนี้พวกเรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตคือ หนึ่ง กระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง และ ห้า มีจิตสาธารณะค่ะ ในปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง บริษัทสร้างการดีของพวกเราจึงคิดว่าสินค้าของเราตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ภาชนะใส่แก้วน้ำนำมาเป็นของใช้ส่วนตัวได้ค่ะ วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับการประดิษฐ์เครื่องจักสาน สอง เพื่อให้มีความรู้ในด้านการบริหารจัดการ สาม เพื่อให้มีคุณลักษณะทั้งห้าประการของโรงเรียนสุจริต สี่ เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมค่ะ
การดำเนินงานบริษัทสร้างการดีประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นการดำเนินการ ประชุมชี้แจงโครงการจากต้นสังกัด จัดทำโครงการเพื่อขออนุมัติ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน คณะกรรมการประชุมเพื่อวางแผนการทำงานร่วมกัน ขั้นที่สอง ดำเนินงานตามโครงการ โดยมีดังนี้ รับสมัครคณะกรรมการบริษัทสร้างการดี แต่งตั้งคณะกรรมการบริษัทสร้างการดี จัดเตรียมสถานที่ตั้งบริษัท จัดทำคู่มือบริษัทสร้างการดี ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย การนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงาน ขั้นที่สามคือขั้นประเมินผล หนึ่ง สังเกตการปฏิบัติงาน สอง ตรวจสอบบัญชี รายรับ รายจ่าย และ สาม สรุปผลและจัดทำรายงานค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ จากการดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย มีผลสำเร็จดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีตะกร้าแก้วน้ำเป็นของตนเอง ช่วยลดภาวะโลกร้อน และใช้เป็นของส่วนตัว ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ สอง จักสานตะกร้าไว้ใส่ของหรือเดินตลาด สาม กระเช้าไว้ใส่ผลไม้เพื่อมอบในโอกาสต่างๆ สี่ กระเป๋าไว้ใส่ของส่วนตัวที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้น ก็ยังสามารถวางจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ
สรุปผลนะคะ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย มีระดับในการดำเนินกิจกรรมอยู่ในระดับดีมากค่ะ สอง คณะกรรมการบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย มีทักษะในการบริหารการจัดการกิจกรรมอยู่ในระดับดีมากค่ะ สาม นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายค่ะ สี่ นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต คือ หนึ่ง กระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง ห้า มีจิตสาธารณะ
บริษัทสร้างการดีมีกระบวนการคิด
ให้มีจิตสาธารณะในสังคมไทย
จักสานเส้นใยถักทอด้วยหัวใจ
ชีวิตก้าวไกลด้วยหัวใจสุจริต
บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย ขอขอบคุณค่ะ